น้ำหมดแล้วเหรอลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยว เดี๋ยว ยกก่อน อ่ะ จูดี้ หมดยัง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ทำไงดีอ่ะ มันวางไม่ได้อ่ะ จูดี้เหนื่อยไหม แล้วน้ำมันเหลือนิดเดียวเอง เดี๋ยวต้องไปขอท่านพระอาจารย์ใหญ่นู่นน่ะ เดี๋ยวขอ <laughs> มันน่ารักเนาะพระอาจารย์ ดูดิเนี่ย มันเดินตามตลอดเลยอ่ะ เขาแบบมีความอดทนสูงมากเลย จูดี้ จูดี้จ๋า ขาไปโดนอะไรมาลูก หึ ขาโดนอะไรมา เดี๋ยวจะตั้งกล้องอยู่ มันตั้งยังไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาไงดี นี่ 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 อ่ะ ลองดู แต่ว่าน้ำขวดนั้นที่พระอาจารย์จะให้ตะกี้เดี๋ยวขอนะเจ้าค่ะ เออ เห็นไหม จูดี้กินน้ำ หนูอ่ะ ถ้าหนูพูดได้ หนูจะบอกว่าหนูหิวน้ำจังเลย เราเป็นใครเนี่ย มารู้จักกันเนี่ยฮะ ไม่เคยเห็นกันมาก่อนเลยนะเนี่ย ใช่หนูชื่อจูดี้จริงหรือเปล่า เจ้าชื่อจูดี้จริงเหรอคะ ตุ๊ ใช่ไหม เหรอ เขาเป็นเจ้าตั้งชื่อเด็กๆ ใช่ไหม
ตั้งไม่สมกับฐานะของหน้าตาเนี่ย
เหรอ เหรอ จูดี้เหรอ
ถ้าเป็นไอ้หลงไอ้อะไรก็ไปอย่าง
ไอ้เจ้าโชคดีมีชัย
ไอ้หลงไอ้ลืม
เขา
นี่เนี่ยหน้าตา
เหรอ เหรอ หนูดูนี่เนี่ย นี่ถ้าเทให้อีกเนี่ย หนูก็กินอีกใช่ไหม เดี๋ยวนะ มันถึง 3 นาทีหรือยัง อ๋อ หนูดูน้ำเหรอ โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันยังไม่ได้ตั้งกล้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาไงดี เดี๋ยว ขอวางไว้ก่อน อ่ะ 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 กิน กินลูก กิน นี่ นี่ อ่ะ กิน กิน นี่เสียสละให้หนูเลยนะเนี่ย อ่ะ กิน โอ้ย ไม่รู้เรารู้จักกันมาตั้งแต่ตอนไหน เนี่ยก็เป็นการได้ เขาเรียกว่าแบ่งปันแล้วค่ะ มีความสุขมากเลย ใช่ไหมจูดี้ หนูหิวน้ำก็เหมือนคนหิวใช่ไหม เนี่ยค่ะ จูดี้หิวน้ำ จริงแล้วหญิงฟ้าไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นเขานะคะ แต่เขาวิ่งตามมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่เดินออกจากสำนักปฏิบัติพระกรรมฐานนะคะ อ่ะ อ่ะ ลูก อ่ะ ตอนนี้เขาก็เลยตามตลอดเลย มันหมดแล้วค่ะพระอาจารย์
โอ้ เดี๋ยวก็เดินไม่ไหวแล้ว เป็นงานอุ้มมือตายงานนี้
<laughs> มันหมดแล้วจ้า เอ้ย หมดแล้วอ่ะ
เดินไม่ไหวนี่ก็เสร็จแล้วทีนี้
<laughs> หมดแล้วค่ะ ผมหมดแล้วครับ